สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวเตาแม่เหล็กไฟฟ้าของ ELECTROLUX นะคะ นี้เนี่ยก็จะมีปุ่มเมนูการทำอาหารทั้งหมด หก ปุ่มนะคะ ตุ๋น นึ่ง ต้ม ทอด ผัด แล้วก็หม้อไฟค่ะ แล้วก็จะมีปุ่มเปิดปิด ปุ่มเริ่มทำงาน แล้วก็ปุ่มหยุดพักนะคะ มีจะมีแถบแถบอุณหภูมิ แล้วก็กำลังไฟค่ะ แล้วก็จะมีปุ่มเพิ่มลดอยู่ ซ้ายขวาของแถบนะคะ เพิ่มลดอุณหภูมิ แล้วก็มีปุ่มตั้งเวลา สามารถตั้งเวลาการทำอาหารได้ค่ะ แล้วก็มีปุ่มพิเศษขึ้นมาก็คือปุ่มระบบป้องกันเด็ก ปุ่มระบบป้องกันเด็กเนี่ยก็จะเป็นเหมือนปุ่มที่เอาไว้เซฟไม่ให้เด็กหรือว่าไม่ให้เราเนี่ยไปกดโดนปุ่มอื่นๆเวลาที่เราทำอาหารอยู่นะคะ เราสามารถที่จะแบบล็อกตอนที่ยังไม่เปิดเครื่องเลยก็ได้นะะสมมุติว่าตอนนี้เรายังไม่เปิดเครื่องนะคะ เราก็กดค้างไว้ เขาก็จะขึ้นสีแดง ถ้าเรากดปุ่มไหนจะขึ้นสีมีไฟสีแดงๆอยู่ข้างบนนะคะ ตอนนี้คือเราเปิดระบบป้องกันเด็กอยู่ เราไม่สามารถที่จะกดอะไรได้เลย กดปุ่มเปิดปิดได้แฮะ <laughs> เราแต่เราไม่สามารถกดปุ่มอื่นได้นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยจนกว่าเราจะปิด การปิดระบบป้องกันเด็กก็คือกดปุ่มป้องกันเด็กค้างไว้สามวินะคะ วิธีการใช้งานนะคะ ขั้นตอนแรกเลยคือกดปุ่มเปิดเครื่องค่ะปึ๊บแล้วก็เลือกเมนูที่เราจะทำอาหารนะคะ สมมุติว่าเราจะทอด เราก็เลือกทอด มันจะขึ้นกำลังไฟให้นะคะ แล้วทุกคนก็มากดที่ปุ่มเริ่มหรือหยุดนะคะ กดสองครั้งจะมีไฟสีแดงๆขึ้น เครื่องจะทำงานนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่กดจนมีไฟสีแดงขึ้นที่ปุ่มเริ่มหรือหยุดเนี่ย เครื่องจะไม่ทำงานค่ะ ถ้าสมมติว่าเรากดปุ่มหยุดทำงาน ไฟสีแดงจะไม่ขึ้นตรงนี้ เครื่องก็จะหยุดค่ะ เราจะมาลองดูปุ่มเมนูอาหารที่เขาให้มานะคะ พวกปุ่มรายการอาหารพวกนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าการทำอาหารแต่ละประเภทเนี่ยใช้ไฟเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะให้ไฟมาเลยอะ ตุ๋น ตุ๋นเขาให้มาที่กำลังไฟ หนึ่งพันสามร้อย หรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ นึ่ง นึ่งก็คือไฟ หนึ่งพันหกร้อย สองร้อย องศาค่ะ ต้ม ถ้าต้มเนี่ยก็คือใช้ไฟแรงสุดเลย สองพันหนึ่งร้อย สองร้อยสี่สิบ องศานะคะ ทอด ทอดก็คือใช้ไฟแรงสุดเหมือนกันค่ะ ผัด ผัดใช้ หนึ่งพันแปดร้อย สองร้อยยี่สิบ องศาค่ะ หม้อไฟ ก็คือ หนึ่งพันหกร้อย หรือว่า สอง สองร้อย องศานั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับเครื่องนี้นะคะจะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีสลากเบอร์ห้านะคะสลากเนี่ยเขาบอกไว้ว่าไฟฟ้า เจ็ด บาทต่อชั่วโมง ถ้าเกิดว่าเราเปิดไฟที่ สองพันหนึ่งร้อย วัตต์นาน หนึ่ง ชั่วโมง ก็จะเสียค่าไฟ เจ็ด บาทค่ะ ข้อควรระวังในการใช้งานนะคะ เขาจะเขียนบอกไว้ตรงนี้เลย ห้ามปล่อยภาชนะจนแห้ง ห้ามสัมผัสเตาหลังจากที่ใช้งานเสร็จนะคะ เพราะว่ามันจะมีความร้อนอยู่ที่หน้าเตา ระวังอย่าไปโดนมันนะคะ ใครทำอาหารเสร็จแล้ว เพราะว่ามันร้อนมากเลย สำหรับเอ่อภาชนะที่สามารถใช้กับเตาตัวนี้ได้นะคะ ก็คือภาชนะที่เป็นสแตนเลส พวกหม้อสแตนเลส หรือว่าถ้วยสแตนเลส ในส่วนของของแถมนะคะ ของแถมเนี่ยก็จะมีหม้อ หม้อหนึ่งอัน หม้อพร้อมฝานะคะ แล้วก็เอออันนี้คือกระทะ อันนี้เป็นกระทะกิว ก็คือเอาไว้แบบว่าย่าง เอาไว้ย่างได้ หม้อที่เขาแถมมาเนี่ย อันนี้เป็นฝาหม้อที่เป็นฝากระจกนะคะ แล้วก็มีสแตนเลสรอบๆ ไม่รู้ไม่แน่ใจสแตนเลสหรือเหล็ก แต่ว่าเป็นเขาแถมมา มันเป็นหม้อที่ดูดีมากเลยค่ะ อันนี้ที่วางกันร้อนด้วย ในส่วนของหม้อที่เขาแถมมานะคะ ก็เป็นหม้อที่เป็นหม้อที่หนามาก ให้ทุกคนดูความหนาของหม้อนะ หนาจริงๆ เนี่ย ก็คือข้างล่าง ข้างล่างเขาอะมีแบบ มีเหล็กครอบก้นหม้ออีกชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็กระทะ กระทะก็ ก็หนามากเหมือนกันค่ะ กระทะก็หนามาก เอาดูดิ ดู ดูความหนาของกระทะ คือมันหนักด้วยอะ แล้วก็กระทะไม่ได้เล็กเลยนะ กระทะใหญ่พอสมควรนะนะคะ ข้างหลังเขาก็จะมีเป็นแผ่นแม่เหล็กหรือว่าอลูมิเนียมสักอย่างเพื่อที่จะให้ใช้กับเตาตัวนี้ได้นะคะ เป็นกระทะกิวเนี่ย มัน มันใหญ่นะ ใช่ เป็นกระทะที่เคลือบเทฟลอนนะคะ ไม่ ไม่ติดกระทะ ถ้าเราจะย่างอะไรก็คือไม่ติดกระทะเลย ดีมากเลยค่ะทุกคน เราแนะนำให้ทุกคนซื้อนะ ขอจบการรีวิวเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ